ส่วนบรรพบุรุษไทยสยามปัจจุบัน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มชาวไทยไต เป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในแถบเดียนเบียนฟูในช่วงคริสตวรรษที่ ห้าถึงแปด และเริ่มเข้ามาอยู่อาศัยในอาณาเขตประเทศไทยปัจจุบันในคริสตวรรษที่ สิบเอ็ด รัฐของชาวไทยเกิดขึ้นจำนวนมากในคริสตวรรษที่ สิบสาม ประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ พ่อขุนบางกลางหาวรวบรวมกำลังกบฏต่อขอมและตั้งอาณาจักรสุโขทัยเหนือขึ้นไป พญามังรายทรงตั้งอาณาจักรล้านนาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงใหม่ ทรงรวบรวมแว่นแคว้นขึ้นในแถบลุ่มแม่น้ำปิง ส่วนบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างมีการตั้งสหพันธรัฐ ในบริเวณเพชรบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี และอยุธยาในคริสตวรรษที่ สิบเอ็ด นักประวัติศาสตร์กระแสหลักมักเลือกสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของคนไทย เรื่องราวและความเป็นมาในอดีตมีวลีกล่าวกันมาช้านานว่า ประวัติศาสตร์มักซ้ำรอย มีข้อมูลเชิงประจักษ์ย้อนหลังเป็นพันปี จนถึงปัจจุบันตอกย้ำว่าปรากฏการณ์ในอดีตมักจะย้อนรอยกลับมาเสมอเช่น ความขัดแย้งของขั้วอำนาจสังคมความเชื่อศาสนาสงคราม วิกฤตทางการเมือง และวิกฤตทางเศรษฐกิจ ตลอดจนภัยพิบัติทางธรรมชาติ เหตุการณ์ในอดีตจะเป็นมรรคผลนำมาสู่เรื่องราวในปัจจุบัน และสามารถพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคต การศึกษาประวัติศาสตร์ทำให้เข้าใจวิถีของวัฏจักรดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้จักวินิจฉัย พฤติกรรมของมนุษย์สามารถนำมาบริหารความเสี่ยง และรับมือกับวิกฤตการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ประวัติศาสตร์จึงไม่ใช่เรื่องล้าสมัย ถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรเช่น รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และของสถาบันทางทหารทุกระดับ ประวัติศาสตร์อาจเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับใครบางคน แต่อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจของอีกคน อยู่ที่ว่าคนคนนั้นยืนอยู่ตรงมุมไหน ผู้นำด้านการทหารการเมือง และ ซี อี โอ ของภาคธุรกิจส่วนใหญ่สนใจรู้เรื่องประวัติศาสตร์เป็นอย่างดี การเข้าใจเรื่องราวในประวัติศาสตร์จะต้องล้างความคิดแบบเดิมๆ ว่าชนชาติไทย มาจากเทือกเขาอันไตอยู่ติดพรมแดนจีนมองโกเลีย ต่อมาย้ายลงมาทางใต้เป็นอาณาจักรน่านเจ้า แถบมณฑลยูนนาน และหนีการรุกรานของจีนในสมัยมองโกลราชวงศ์หยวนจนมาตั้งรัฐสุโขทัยในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง แนวคิดนี้ถูกปลูกฝังจากงานเขียนของคุณวิจิตรมาตรา หนังสือหลักไทยพิมพ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ได้แนวคิดจากศาสตราจารย์ยอดเซเดชาวฝรั่งเศส และงานเขียนของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แนวคิดดั้งเดิมนี้เชื่อกันมาเกือบศตวรรษ แม้แต่ปัจจุบันก็ยังมีอาจารย์และบางคนยังติดยึดโดยละเลยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณสถาน สามารถย้อนหลังอย่างน้อยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด อีกทั้งละเลยเรื่องราวของเมืองศรีสัชนาลัย หรือเมืองสวรรคโลก รวมถึงเรื่องราวของตระกูลขุนศรีนาวนำถม เป็นบุคคลที่มีตัวตนก่อนยุคสุโขทัย การเข้าใจภูมิหลังก่อนที่จะเรียกว่าประเทศไทย ที่เพิ่งประกาศเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ก่อนหน้านี้ต่างชาติรู้จักไทยในนามของสยามจีนเรียกเสียม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เปลี่ยนชื่อเป็นสยามประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับอารยประเทศ แต่เป็นเพียงในนาม เพราะหัวเมืองเช่น ล้านนาเมืองมาลายูต่างๆ รวมทั้งลาวและกัมพูชายังเป็นประเทศราช การรวมประเทศที่ทำให้มีประเทศไทย อยู่บนแผนที่โลกเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศยุบประเทศราชจัดตั้งเป็นมณฑลพิบาลมีการแบ่งเขตปกครอง และมีข้าหลวงจากส่วนกลางไปปกครองแทน เจ้าเมืองมีการผนวกหัวเมืองเหนือที่เป็นรัฐล้านนาเดิมเช่น เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย แพร่ น่าน เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักร ในช่วงนั้นอยู่ในยุคล่าอาณานิคม ทำให้เสียดินแดนประเทศราชไปเกือบหมด การเสียดินแดนในช่วงสุดท้ายอยู่ในช่วงปลายรัชกาลเช่น ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ไทยยกมณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสคิดเป็นพื้นที่หนึ่งในสิบของปัจจุบัน ประกอบด้วยเมืองพระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ เพื่อแลกกับจังหวัดตราดและเมืองด่านซ้ายจังหวัดเลย นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มีข้อตกลงแบ่งหัวเมืองมาลายูให้กับอังกฤษ เหลือเพียงรัฐปัตตานีและจังหวัดสตูล เพื่อแลกกับสัญญาลับและยกเลิกเขตอิทธิพลของอังกฤษในภาคใต้ ตั้งแต่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนจรดชายแดนมาเลเซียปัจจุบัน การเสียดินแดนครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เสียพื้นที่และปราสาทพระวิหาร ตามคำสั่งศาลโลกให้กับกัมพูชา เป็นจุดเริ่มต้นของดินแดนขวานทอง เนื้อที่บนแผ่นดิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร และพื้นที่สองฝั่งทะเลรวมกัน สามแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร รัฐไทยมีประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปอย่างน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี หรือพุทธศตวรรษที่สิบ การเห็นภาพอดีต รวมถึงโบราณสถานต่างๆ ต้องตัดอคติเกี่ยวกับอาณาเขตที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เพราะแค่ย้อนหลัง หนึ่งร้อย ปีดินแดนของไทยก็ไม่ได้เป็นอย่างปัจจุบัน ต้องตัดค่านิยมหรือชาตินิยมมองภาพให้เข้าใจถึงแต่ละช่วงเวลา ในอดีตกว่า สิบหกถึงสิบเจ็ด ศตวรรษที่ผ่านมา พื้นที่ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงขยายเพิ่ม และลดลงตลอดเวลา แม้แต่ประเทศไทยและคนไทยเพิ่งเรียกขานแค่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือเพียงแค่อายุของคนหนึ่งที่มีอายุ แปดสิบสาม ปี สรรพนามระบุตัวตนไทยหรือไตเป็นคำสามัญนามที่เรียกผู้คนที่อาศัยอยู่ทางใต้ของประเทศจีนเช่น คนจ้วงในมณฑลกวางสี คนไตลื้อในมณฑลยูนานทางใต้ คนลาวที่เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปัจจุบัน รวมถึงผู้คนที่อยู่แถบเมืองลุ่มแม่น้ำสารวินตอนเหนือของรัชฉาน ผู้คนลุ่มแม่น้ำปิ่งลุ่มแม่น้ำยมลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักและลุ่มน้ำโขงชีมูล ซึ่งล้วนพูดภาษาไทยและมีวัฒนธรรม รวมถึงมีประเพณีคล้ายๆกัน โดยเรียกว่าอาณาบริเวณนี้ว่าอุสาคเน หรือบางตำราหมายถึงดินแดนในสุวรรณภูมิที่จีนเรียกว่ากิมหลิง สามารถย้อนหลังเรื่องราวไปถึงศตวรรษที่ สิบเอ็ด นครรัชยาตามพอลิง นครศรีธรรมราช ปัตตานีดารุสลามพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เป็นรัฐไทยในอดีตอยู่ทางภาคใต้ ต่อไปจนถึงบางส่วนของแหลมมาลายูเช่น ไซบุรี กลันตัน ตรังกานูปลิต เรื่องราวสามารถสืบค้นไปถึงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง อยู่ในยุคศรีวิชัย ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย บางช่วงมีอิทธิพลมาถึงเมืองชัยยาและนครศรีธรรมราช ซึ่งในเอกสารจีนเรียกว่าเมืองตามพอลิง เป็นภาษาอินเดียตอนใต้ รับรู้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง บางเอกสารระบุศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยอยู่ที่เมืองชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีหลักฐานพระธาตุชัยยาซึ่งเป็นศิลปะร่วมสมัยพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ทั้งนี้อาณาจักรตามพอลิงศูนย์กลางอยู่เขาวงนอกเมืองนครศรีธรรมราช ปกครองโดยกษัตริย์สายสกุลศรีธรรมโศกราชต่อเนื่องหลายองค์ ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ อาณาเขตครอบคลุมตั้งแต่เมืองปัตตานีเมืองไซบุรีพัทลุงไปจนถึงชุมพร อารยธรรมเดิมเป็นฮินดูนิกายไสเลน ก่อนที่จะเป็นพุทธมหายาน และต่อมาเปลี่ยนเป็นพุทธเถรวาทและเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ได้ล่มสลายกลายเป็นหัวเมืองเอกของรัฐละโวอโยธยา นครรัฐสำคัญของภาคใต้ในอดีตคือรัฐปัตตานีดารุสลาม สามารถย้อนหลังได้ถึงศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นที่รับรู้ว่าเป็นรัฐอิสระ แต่งสำเภาและส่งบรรณาการทางการค้าให้กับจีนอย่างต่อเนื่อง จิมก้อง รับรู้ในชื่อเมืองหลังยะเสียว ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอกรือเซเมืองตานีบางครั้งเรียกว่าลังกาสุกะ ประกอบด้วยหัวเมืองต่างๆ เช่น เมืองสายบุรีเมืองรามัน เมืองระเงะเมืองยะลา เมืองนราธิวาส บางส่วนของรัฐเปรัก เมืองเหล่านี้แต่เดิมมีเจ้าเมืองเดิมนับถือศาสนาฮินดูแบบศรีวิชัย ต่อมาเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนาและเปลี่ยนเป็นสุลต่านรัฐอิสลาม ในสมัยพระยาอินทิราประมาณพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ รัฐปัตตานีดารุสลามเป็นรัฐการค้าสำคัญระหว่างจีนกับเปอร์เซีย จึงเป็นคู่แข่งกับอยุธยา มีสงครามต่อเนื่องกันมาโดยตลอด ที่สุดตกเป็นประเทศราชให้กับอาณาจักรอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ในสมัยพระนารายณ์มหาราช ทำให้นครรัฐอิสระทางภาคใต้ทั้งหมดกลายเป็นรัฐส่งบรรณาการให้อยุธยาอยู่ภายใต้การดูแลของเมืองสงขลาสลับกับเมืองนครศรีธรรมราช ถึงแม้หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองจะมีการปลดแอกแค่เพียงระยะสั้นๆในที่สุดอีกศตวรรษต่อมาถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐไทยสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า แคว้นโยนกเชียงแสนประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก แคว้นโยนกเชียงแสนเป็นรัฐที่เก่าแก่ พระเจ้าสิงหนวัติสร้างเมืองนาคพันสิงหนวัตินครบนฝั่งแม่น้ำกกต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโยนกนครธานีช้างแสนภายหลังเรียกว่าเชียงแสนโดยมีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องกันมา สี่สิบห้า องค์ แคว้นนครนิรนครเงินยางประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แคว้นนครนิรนครเงินยาง หรือแคว้นเงินยาง หรือแคว้นเงินยางเชียงแสนเกิดเมื่อปู่เจ้าลาวจง หรือปู่เจ้าลาวจกนำบริวารมาสร้างเมืองประชาชนแคว้นนี้ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาราชวงศ์ละวจังกราชขยายอำนาจโดยการส่งโอรสไปสร้างเมืองใหม่ รัฐฮิริพุนชัยและอาณาจักรล้านนาพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด นครรัฐอิสระทางภาคเหนือก่อนที่จะเป็นรัฐไทยในปัจจุบันมีหลายเมืองสำคัญสามารถย้อนไปถึงพุทธศตวรรษที่ห้าปรากฏอยู่ในตำนานสิงหนวัตกุมาร ตั้งแต่ยุคปู่ละวะจังกราชหรือปู่เจ้าลาวจกเป็นต้นกำเนิดราชวงศ์ลาว และเป็นบรรพชนของผู้คนเชียงรายเชียงใหม่และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีเมืองสำคัญเช่นเมืองเชียงแสนเมืองตุงบนดอยตุงและเมืองสุวรรณคงคำที่จมลงไปในแม่น้ำโขง เป็นกลุ่มคนที่เชื่อในลัทธิบูชานาคหรือพญานาคเป็นใหญ่เป็นความเชื่อสืบเนื่องทั้งคนเหนือคนอีสานและคนในประเทศลาวในปัจจุบัน รัฐอิสระที่มีผลต่อการพัฒนาของอาณาจักรล้านนาในช่วงเวลาต่อไป แคว้นรัฐหริภุญชัยบ้านเมืองก่อนยุคล้านนาที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นนครรัฐขนาดใหญ่คือ นครหริภุญชัย หรือหริภุญชัยหมายถึงสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลำพูนและเขลางนครหรือจังหวัดลำปางในปัจจุบัน เรื่องราวเป็นทั้งตำนานความเชื่อและประวัติศาสตร์ผสมปนเปจนแยกไม่ออก เรื่องราวเกี่ยวกับจามเทวีวงศ์จากตำนานมูลศาสนาเริ่มจากพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยหก มีนครลำพูนเกิดขึ้นแล้วตำนานกล่าวว่าเป็นเมืองใหญ่แต่ขาดเจ้าเมืองต้องไปนครละโว หรือละวปุระหรือเมืองลพบุรีในปัจจุบัน หากใช้ศักราชดังกล่าวตกอยู่ในช่วงอาณาจักรทราวดีที่เรียกเมืองละโวว่าละวัทยบุรี หรือละโวโยธิยาศูนย์กลางของรัฐราวดีไม่แน่นอนเช่นเมืองนครชัยศรีเมืองละโวหรืออาจเป็นเมืองอโยธยาเป็นอารยธรรมของผสมมอญและที่ความเชื่อศาสนาฮินดูผสมพุทธนิกายมหายานไม่ใช่เถรวาท จากเอกสารชินกาลบริปกรณ์ระบุว่า พระนางจามเทวีสมัครใจที่จะมาเป็นแม่เมืองของลำพูนโดยเกณฑ์พราหมณ์โหรราชบัณฑิตพ่อค้าอาชีพต่างๆห้าร้อยคนและยังมีทหารชาวนาและประชาชนอีกหลายหมื่นคน ซึ่งในสมัยนั้นจำนวนประชากรมีน้อย คนจำนวนมากขนาดนี้เรียกว่าเทหมดเมือง ตำนานกล่าวว่ามีกษัตริย์สืบเนื่องถึง สี่สิบเก้า พระองค์ จนเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรล้านนาในสมัยพระยามังราย หากเชื่อตามตำนานเป็นรัฐที่รุ่งเรืองมีระยะเวลายาวที่สุดถึง หกร้อยสิบแปด ปี ตำนานจามเทวีวงศ์ภายหลังมีข้อถกเถียงทางวิชาการที่ไม่มีความสอดคล้อง ตั้งแต่ปีศักราชโบราณสถานและจารึกต่างๆ น่าจะขยับขึ้นมาถึงศตวรรษที่ สิบหก ไม่ใช่ศตวรรษที่ สิบสอง อย่างที่ระบุ ขณะที่พระนางจามเทวีเป็นใครยังไม่ทราบที่มาที่ไป มีการสันนิษฐานว่าพระนางอาจมาจากเมืองสุธรรมวดี ซึ่งเป็นอาณาจักรมอญโบราณ เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนานิกายเถรวาท ตรงกับเมืองหริภุญชัยสมัยนั้น เป็นศูนย์กลางเถรวาทของอาณาจักรล้านนา ข้อสันนิษฐานดังกล่าว สอดคล้องกับการพบเครื่องปั้นดินเผา รวมถึงศิลาจารึกที่ลำพูนและเมืองต่างๆของแคว้นหริภุญชัย จารึกเป็นภาษาปาลวะมอญผสมภาษาพม่าโบราณ ซึ่งต่อมาเป็นรากของภาษาล้านนา แสดงว่าแคว้นหริภุญชัยมีผู้ปกครองเป็นชนชาติมอญไม่ใช่ละโว ซึ่งใช้ภาษาอารยธรรมขอมและมีหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ทั้งด้านภาษาและศิลปะที่เชื่อมโยงกับรัฐมอญแคว้นพุกาม อย่างไรก็ดีแคว้นหริภุญชัยล่มสลายในต้นศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากถูกอาณาจักรล้านนาเข้าทำลาย เป็นการปิดตำนานที่ยังมีข้อกังขาค่อนข้างมาก อาณาจักรล้านนาพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด เป็นรัฐอิสระและใหญ่ที่สุดก่อนที่จะถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัฐไทย กษัตริย์ผู้ก่อตั้งคือพญาเมงรายหรือมังราย ซึ่งตำนานกล่าวว่าเป็นลูกหลานของปู่ละวะจักรราช ปู่เจ้าลาวจก ซึ่งถือว่าเป็นบรรพชนของคนเชียงรายและลาวตอนเหนือ เรื่องราวของพญามังรายอพยพลงมาจากดอยเชียงตุงก่อนที่จะมาตั้งเมืองอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งชื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองของพญามังราย หลังจากนั้นในช่วงสั้นๆ ได้มาตั้งนครพิงค์หรือเชียงใหม่ บริเวณลุ่มแม่น้ำปิง ยุครุ่งเรืองสุดของล้านนาอยู่ในสมัยพญาเมงราย และพระเจ้าติโลกราช ซึ่งเป็นเหลนปู่ อาณาเขตตั้งแต่เมืองเชียงรุ้งหรือยูนาน เมืองเชียงตุงหรือรัชฉาน เมืองเชียงแสน เมืองลำพูน เมืองลำปาง อดีตรัฐหริภุญชัย และสามารถผนวกนครรัฐพะเยาหรือพะเยาเดิมชื่อเมืองภูกามยาว ก่อตั้งพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นเมืองของพญางามเมือง ซึ่งเป็นลูกหลานของขุนเจืองขุนลอ นอกจากนี้ดินแดนของล้านนายังได้เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองตาก และสามารถชิงเมืองเฉลียงหรือเมืองศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นเมืองของสุโขทัย จนมีสงครามใหญ่ที่ยาวนานกับอยุธยาในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ อาณาจักรล้านนาสิ้นสุดลงเมื่อเสียเมืองให้กับพม่าในสมัยบุเรงนองตรงกับพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ถือเป็นการสิ้นสุดของราชอาณาจักรล้านนาที่เคยยิ่งใหญ่ไม่สามารถกลับมาเป็นรัฐอิสระ ภายหลังจากนั้นตกเป็นประเทศราชของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งและต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของสยามในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แต่การรวมประเทศสำเร็จได้จริงเป็นมณฑลพายัพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปีสุดท้ายของรัชกาลที่หก โดยเจ้าแก้วนวรัตน์เป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายของเชียงใหม่ อาณาจักรสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหก การสถาปนาราชวงศ์พระร่วงตามหลักฐานในหลักศิลาจารึกหลักที่สองสรุปได้ว่า เมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยมีพ่อขุนศรีนาวนำถูกปกครองเมื่อพระองค์สวรรคตของสบาทโขลำพงเป็นของได้ยึดสุโขทัยไว้ เจ้าขุนผาเมืองเจ้าได้ร่วมมือกับพระสหายคือพ่อขุนบางกลางหาวโจมตีและยึดเมืองทั้งหมดกลับมา และทรงอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองกรุงสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนับเป็นต้นราชวงศ์พระร่วง อาณาจักรสุโขทัย การเมืองสมัยสุโขทัย ประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยสามารถแบ่งออกเป็นสองระยะคือสมัยที่สุโขทัยเป็นอาณาจักรอิสระและสมัยที่สุโขทัยตกเป็นประเทศราชของอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรสุโขทัยแผ่ขยายอาณาเขตครั้งสำคัญสองสมัยได้แก่ครั้งแรกสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ครั้งที่สองสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยลิไทย จะเห็นได้ว่าอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยนั้นไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับพระปรีชาสามารถของกษัตริย์แต่ละพระองค์ เศรษฐกิจสมัยสุโขทัย การเกษตรเป็นพื้นฐานหลักของอาณาจักรแต่เนื่องด้วยสุโขทัยตั้งอยู่ที่ราบเชิงเขาการเกษตรจึงต้องใช้ระบบชลประทานมาช่วยควบคุมน้ำที่ไหลบ่ามาจากภูเขา การค้าสามารถแบ่งกว้างๆเป็นการค้าระหว่างหัวเมืองต่างๆกับการค้าต่างประเทศ ในสมัยสุโขทัยไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่านหรือที่เรียกว่าจะกอกหมายถึงภาษีผ่านด่าน นอกจากนี้ยังมีการค้าขายกับจีนโดยผ่านเส้นทางเมืองมอตมะอ่าวไทยและนครศรีธรรมราช หัตถกรรมการทำเครื่องสังคโลกเป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงและรายได้แก่อาณาจักรเตาเผาเครื่องสังคโลกเรียกว่าเตาทุเรียน การค้าเครื่องสังคโลกอาจเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสุโขทัย การค้นพบเครื่องสังคโลกพร้อมกับเหรียญเงินของจีนในสมัยอยุธยาแสดงให้เห็นว่าเมื่อสุโขทัยผนวกกับอยุธยาแล้วเครื่องสังคโลกยังคงเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ สังคมสมัยสุโขทัย เป็นสังคมที่มีรากฐานมาจากสังคมบ้านสู่สังคมเมือง และระดับอาณาจักรเป็นสังคม ที่นับถือพระพุทธศาสนา ประชากรมีไม่มากผู้ปกครองสามารถปกครองได้ทั่วถึง สังคมสมัยสุโขทัยประกอบด้วยพระมหากษัตริย์เจ้านายขุนนางเป็นชนชั้นปกครอง ไพร่และทาสเป็นชนชั้นที่ถูกปกครอง และพระสงฆ์เป็นชนชั้นที่เป็นที่เคารพของชนชั้นอื่นๆ การสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัย ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลังการสวรรคตของพระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาล อยุธยาไม่ตั้งผู้ใดเป็นพระมหาธรรมราชาอีก แต่ให้ผู้ที่มีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วง ปกครองเมืองพิษณุโลก ในฐานะประเทศราชของอยุธยาจนถึงพุทธศักราช สองพันหก สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วงเสด็จไปประทับที่เมืองพิษณุโลก ถือว่าอาณาจักรสุโขทัยรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่นั้น แคว้นสุพรรณภูมิพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แคว้นสุพรรณภูมิมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองสุพรรณภูมิ ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรีทำให้ติดต่อกับอ่าวไทยได้สะดวก แคว้นสุพรรณภูมิเป็นแคว้นขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ตอนปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า พระเจ้าอู่ทองได้สร้างความสัมพันธ์กับแคว้นสุพรรณภูมิและละโว นำไปสู่การรวมแคว้นและสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้น ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาแคว้นสุพรรณภูมิได้เปลี่ยนชื่อเป็นสุพรรณบุรี อาณาจักรอยุธยาพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ การสถาปนาอาณาจักรอยุธยา พระเจ้าอู่ทองสถาปนาอาณาจักรอยุธยาในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม อยุธยาเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ด้วยมีปัจจัยสนับสนุนดังนี้ การเมืองสมัยอยุธยา การเมืองสมัยอยุธยาตอนต้น มีการปล่อยให้เจ้าเมืองมีอิสระ จึงเป็นช่องทางในการสะสมกำลังคน ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้พยายามควบคุมอำนาจและบทบาททางการเมือง ขณะที่กลุ่มเจ้านายถูกลดอำนาจลง กลุ่มขุนนางกลับมีความเข้มแข็งมากขึ้น จนสามารถชิงอำนาจจากพระมหากษัตริย์ได้ สมัยอยุธยาตอนปลายมีการแย่งสมบัติทุกราชการ ผู้ชนะได้เป็นพระมหากษัตริย์ และกำจัดฝ่ายพ่ายแพ้วนเวียนอยู่ จนกระทั่งสิ้นสุดสมัยอยุธยาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เศรษฐกิจสมัยอยุธยา รายได้หลักของอาณาจักรอยุธยาขึ้นอยู่กับการเกษตร การค้าและการเก็บภาษีอากร การเกษตร ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวนา ข้าวเป็นพืชที่สำคัญที่สุด การค้า การค้าภายในและการค้าต่างประเทศ เป็นกิจกรรมที่สร้างความมั่งคั่งให้รัฐ การเก็บภาษีอากร ราษฎรหรือไพร่มีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีอากรให้แก่พระมหากษัตริย์ สังคมสมัยอยุธยา โครงสร้างทางสังคมสมัยอยุธยาเป็นแบบเจ้าขุนมูลนาย มีการแบ่งชนชั้นในระบบสังคมเป็นสองระบบคือ ระบบไพร่และระบบศักดินา ระบบไพร่เป็นวิธีควบคุมแรงงานของประชาชนตามระดับชั้น ไพร่ตามหัวเมืองต้องขึ้นสังกัดกรมกองในราชธานี ไพร่ที่สังกัดกรมต่างๆเรียกว่าไพร่หลวง ส่วนไพร่ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้ขุนนางเรียกว่าไพร่สงฆ์ ระบบศักดินาเป็นการจัดระเบียบทางสังคม ด้วยการจำแนกฐานะทางสังคม โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบอภิสิทธิ์และสิทธิต่างๆ โดยมีจำนวนนาหรือศักดินามากน้อยเป็นเครื่องแสดงบ่งชี้ฐานะ ความเสื่อมของอาณาจักรอยุธยา สมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตครองราชย์นานถึงเก้าปี กรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พม่าเป็นครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อาณาจักรธนบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กู้เอกราชได้สำเร็จ ทรงเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกทำลายเสียหายจนบูรณะไม่ไหว จึงย้ายราชธานีมาตั้งที่เมืองธนบุรี สมัยธนบุรีเป็นระยะของการกอบกู้บ้านเมือง ให้พ้นจากสภาพความแตกแยกทางการเมืองภายใน และมีศึกสงครามเกิดขึ้นเกือบตลอด โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พยายามเน้นพระองค์เป็นธรรมราชาเพื่อสร้างความเป็นผู้นำของพระองค์ และทรงส่งคณะทูตไปจีนหลายครั้งเพื่อให้จีนยอมรับฐานะพระมหากษัตริย์ของพระองค์ จนถึงปีสุดท้ายในรัชสมัยจึงทรงประสบความสำเร็จ อาณาจักรรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงโปรดเกล้า ให้ย้ายราชธานีมาตั้งที่ตำบลบางกอก การเมืองสมัยรัตนโกสินทร์ ความมีเสถียรภาพและความมั่นคงของระบบการเมือง อันเกิดจากความร่วมมือการประนีประนอม และการประสานประโยชน์ระหว่างกลุ่ม ทำให้ไทยฟื้นฟูสู่ความมั่งคั่งและรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์ เศรษฐกิจกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนการทำสนธิสัญญาเบลริง เป็นเศรษฐกิจแบบพอยังชีพ ราษฎรมีอาชีพหลักคือการเกษตร พืชสำคัญคือข้าว นอกจากนั้นก็มีฝ้ายยาสูบอ้อยผักผลไม้ มีหัตถกรรมและอุตสาหกรรมพื้นบ้านแบบเก่าที่ทำด้วยมือ เช่นทอผ้าทำเครื่องปั้นดินเผาทำน้ำตาล กระเบื้องอิฐ เมื่อได้ผลผลิตก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน รายได้ส่วนใหญ่ของรัฐได้มาจากภาษีอากร เงินค่าราชการจากไพร่เงินค่าผูกปี้ชาวจีน รวมทั้งผลกำไรจากการค้ากับต่างประเทศ ในสมัยรัชกาลที่สอง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย จึงต้องเพิ่มภาษีอากรอีกหลายอย่าง สนธิสัญญาเบลริงมีเนื้อหาเกี่ยวกับการกำหนดรูปแบบ และวิธีการติดต่อการค้าขายระหว่างไทยกับอังกฤษ เนื้อหาสำคัญคือการยกเลิกระบบการค้าผูกขาดของพระคลังสินค้า และการอนุญาตให้ส่งออกข้าวปลาเกลือได้ ไทยเก็บภาษีได้ไม่เกินร้อยละสาม และไทยต้องอำนวยความสะดวกให้คนในบังคับของอังกฤษ ให้สามารถเดินทางค้าขายได้ทั่วราชอาณาจักร สนธิสัญญาเบลริงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ สังคมสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นยังมีโครงสร้างสังคมแบบอยุธยา เมื่อสภาพเศรษฐกิจ เริ่มขยายตัวขึ้นทำให้มีความต้องการผลผลิตเพื่อการค้าเพิ่มขึ้น ชาวจีนจึงหลั่งไหลเข้ามาเป็นแรงงาน ความต้องการใช้แรงงานเกณฑ์จากไพร่จึงลดลง เรื่องราวภูมิหลังประเทศไทย หรือไปเที่ยวชมโบราณสถาน โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องอารยธรรมของโบราณ ซึ่งมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับรัฐไทยในปัจจุบัน ทั้งด้านภาษาพูดภาษาเขียนวัฒนธรรมศิลปะ และประวัติศาสตร์แบบยากที่จะแยกออกจากกัน การเห็นปราสาทโบราณรูปปั้นต่างๆ รวมถึงลายสลัก ตลอดจนหินที่ร่วงหล่นแต่ละก้อนล้วนบอกถึงเรื่องราวในอดีต หากรู้ที่มาที่ไปจะทำให้การเที่ยวชมมีความสนุกและได้สาระ ยุคใหม่เพื่อปูพื้นฐานสำหรับผู้ที่มีความสนใจความเป็นมาของรัฐไทย และการเชื่อมโยงอารยธรรมกับของโบราณ เนื้อหาอาจแตกต่างไปจากการรับรู้ในอดีต ความน่าเชื่อถือขอให้อยู่ในดุลยพินิจของแต่ละปัจเจกบุคคล